สวัสดีครับนะฮะ เมื่อนี้นะครับ พบกับเหยื่อตกปลาบานปลายนะครับ เมื่อนี้ก็บ่ได้มา ตกปลานะครับอ่า อ่านะครับเมื่อนี้สิพา นะครับ บ่ได้พาตกปลานะครับ แต่ว่าสิเป็นอย่างอื่นนะครับ เมื่อนี้กินนะฮะมากินข้าวหน้าพ่อเฒ่านะครับ อ่าเมื่อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ ไปเก็บบักหอยนะฮะเก็บบักหอยนะครับ นี่นี่ครับอ่านะครับเขาสิขี่เรือ เรือเก็บบักหอยแล้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดกินนะครับเฮ็ดกินกับ พ่อเฒ่าเนาะนะครับนี่นี่ก็สิเป็นสวนของพ่อเฒ่านะครับ อ่าอยู่ห้วยแดงเนาะนะครับอยู่ห้วยแดงเฮานะครับ อ่านะฮะ โอเคมื้อนี้สิได้จักหน่วยนะครับ สิได้บักหอยจักหน่วย <laughs> ติดตามรับชมครับนะฮะเดี๋ยวจะพาลงน้ำคนที่ตกน้ำดูสิได้บักหอยจังว่ากันครับ แก้วนะครับไปครับ go
เจ้าที่อยู่ท้ายแล้วสิอยู่
อยู่ไทยแล้ว อยู่หัวไพ่บ่ไปเด้
ฮะ
อยู่ไทยแหละ
อยู่พี่บ่
แม่น
เอาลงก่อน
เอาละครับไปแล้วครับ น้ำใสจริงลิง
โอ้ยเลือด เลือดทวงถ่ายได้ดีครับ
แม่นวะ
แล้ว
ในผู้พายดี เป็นแต่มุนยิ่งป่าดีครับ น้ำใสจริงลิง
โอ้ยปลาไหม
ไฟนี่บ่เห็นไก่เว้ย เห็นแต่จ่อๆ เขาคล้องเลยครับคล้องซ้ายหรือคล้องขวาคล้องซ้าย หนักบ่ครับบ่เหลือทางหนัก โอ้มุนยิ่งกลางคืนนี่แจ๋วครับนี่ ปลาน้อยเต็ม พี่ตั้งแต่ผือหลายโพด
โอ้ปกคอตรงนี้
โอ้ปลาคอ
ปกคอใหญ่โอ้
ปาดเห็นว่าพี่น้อง พี่น้อง ลงแล้วครับ โอ้ขันเอาปืนมานำนะมึง โอ้บ่ทันเด้นี่ ปาด
น่าเสียดายเลยตัวใหญ่เลย
สมวกก็บ่ได้เอามา
หยอกหยอกไฟเสย
ฮู้ว่าบ่มีปืนน่ะมันเป็นแนวนี้แหล้ว
เพื่อนก็ยิงบ่ทัน
เห็นบ่ครับปลาน้อย โอ้ม้วนหางลงซอแขนล่ะพี่น้องแขนคิวเด้อ ใช่ล่ะ
เกียร์ตีนตีนตีน โอ้ย
ใส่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 หน่วยแรกหน่วยแรก
ว่างแล้ว
หึ
ว่าง
ใส่ละเยอะเห็นบ่ โอ้ลงเลย น้ำได้ข้างขวาพี่น้อง
นี่นี่
นั่นบ่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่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  หวานบ่น้อยเลย
ใส่ล่ะ
นั่นละนั่นละทางลงไป นั่นละ เป็นแค่นั้นนะเออนั่นละทางลงไป
นี่บ่
ทางลงไปเออ
ยกแล้วบ่
นั่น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 ยังยังอยู่นั่นไปอีกไปอีกทางลงไปเนี่ย
นี่
เออเออเออ
โอ้ มาแล้วหน่วยแรกครับ หน่วยแรกแห้งหมัน ใช่ล่ะ เอา เอาเข้ามาทางในครับ
นั่นหน่วยหนึ่งนั่น
โอ้เฮ้
นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
ใช่ล่ะ
นั่นนั่น เห็นบ่น่ะ
อีใส่ที่เทิงบ่
บ่บ่อยู่ใต้ใต้ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะ เอามาเอามา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่
มาอีกแล้วครับ หนึ่ง อ่าหนึ่งแต้มอีกเป็นสองแต้มแล้วครับพี่น้อง อ่าบ่มีแฮวครับมื้อนี้ บ่มีแฮวบ่มีแฮว จักเชอรี่หรือปังแล้วครับ อ่าเบื้องก้นครับ โอเคครับสองแต้ม ใสจริงลิง
ใช้จริงลิงมันสาวอุบล
<laughs>
นี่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 จะลงก่อน
โอ้ โอ้ได้อีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับ อ่า
มีแห้งหลาย
<laughs>
เออปล่อยบดเอายังลงมาดิ
โอ้ย มันก็บอกจากนี้เลยวัน
หน่อยกินหน่อยโหด
อ่าสามแต้มครับ สามแต้ม โอ้ นะครับ แหน่ไรครับ แหน่ไร เห็นหอดน้ำเห็นหอดโตปลาแต่โตบ่ใหญ่ปลาใหญ่มันสิอยู่ในใต้ครับ เป็นหลุมอยู่ข้างใต้เคยมาเบิ่งนะ นะฮะ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติบ้านเฮา อ่า เดี๋ยวนี้บกหลายครับ รีสอร์ทใกล้ๆขุดบ่อครับขุดบ่อน่าจะประมาณสามสี่ไร่มีครับ มาสูบน้ำอยู่ฝายขึ้นครับบัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ บ่บก เนาะ ปลาอยู่นี่เคยได้จาระเม็ดครับ ตัวใหญ่ นะครับ ปลานิลก็ผมก็เอามาปล่อยอยู่เด้อ ปลานิลก็ได้ แต่ว่ามันหลายหากินบ่ได้ดอก มองก็ใส่ยาก นะครับ ตะเพียนรุ่นโลกว่าก็ได้มาแล้วครับ อยู่นี่นะฮะ แต่ส่วนมากสิขึ้น เพิ่นสิขึ้นยาม ฝนใหม่นะครับ ฝนใหม่เพิ่นสิไปอยู่ทางน้ำ นะครับ ปลาน้อยครับ เคยมุดยิงอยู่เทื่อหนึ่งครับ อยู่นี่มันหั้น มุดผู้เดียวมันย้านครับ บ่กล้าอีกครับ แหนหลายครับ บ่พ้นแหน ตีนบ่ฮอดพื้นแก่น โอ้ เกือบแม่น เป็นผีเฝ้าเมียตั่วล่ะ อืม โอ้ ได้อีกแล้วครับผม โอ้ ใช้วิชาเลยครับ บ่ต้องใช้แนวตบครับ
หอยปัง
อ่า เตรียมครับ
นี่เห็นบ่ไข่มันนี่ไข่หอยปังนี่
โอ้ไข่หอยปังครับนั่น
นี่
โอ้ ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นั่นครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นไข่หอยปังครับ นั่นแหละครับ ขาวขาวครับ
นั่นตัวนึง ถ้าฟังมันก็แม่น
โอ้ มันก็แม่นครับพุ่น อ่า ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้หอยปังครับผม อ่า จะแตกต่างกับหอยเชอรี่ก็คือหอยเชอรี่นี่สิอยู่นำ เป็น เอ่อ ไข่คือแมงดายาวๆนะครับ มันมาวางไข่ นะ อันนี้เป็นกลมๆครับ นะ กลมๆนะครับ เป็นคือบักเห็บนี่ครับ อ่า นะครับ โอเค นะครับ สำหรับผู้ที่ทันได้รู้เนาะ ผู้รู้แล้วก็ อ่า รู้นั่นแหละครับ
ตัวนี้บัวนี่มันสินี่ขึ้นยามแล้งมันสิฟู
อืม บ่แม่นญ้อนปลาหม่นบ่
มันฟูขึ้นหัวบัวมันสิฟูขึ้น
โอ้ปลาตัวหนึ่งปลาหยังครับนี่ สลิด
หัวบัวมันสิขึ้นเน่า
โอ้ มันสิเน่า
อืม
บ่แม่นปลาติ
บ่บ่บ่
อืม นี่ครับ บัวมันลอยขึ้นครับ
มันก็ซุมนี่ก็สิเปื่อยมันก็สิ ลงไปเองมันบัดซุมหัวน้อยมันก็สิเกิดขึ้นมาใหม่
อืม มีความรู้เด้อครับเด้อ อ้าว <laughs>
นี่
ฮะ
อืมปลาปลานำบักหอยนำ
โอ้ ปลาสลิดใหญ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลาด ปลาสลิดใหญ่ครับ เกือบส่ำฝ่ามือ แต่เห็นบักหอยอยู่ครับ เดี๋ยวกำลังอวยไปเอาครับ กำลังอวยไปเอาครับผม อย่าลงเด้อ บักหอยนี่ลงไวเลยครับ เห็นบ่ครับ
ลงแล้วบ่เนาะ
บ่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  อวยขึ้นกันนะ อวยขึ้นเอามาข้างขวา ถอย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  เออ ก็ได้ก็ไปก็ได้ ใส่ละบาดนี่ มันอยู่พุ่นเด้ มันอยู่ซื่อพุ่นเด้ โอ้ลงแล้วล่ะคือ
ลงแล้ว
โอ้ย
มันเลย หัวบ่เห็นเนาะ
มันก็ได้สามหน่วยครับ ปลาสิ
นี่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 
หึ
นี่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 
เอา
เอาเลย
เอาลงเร็ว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  โอ้
บ่ถือก
ยเอา ตัดลงเล็กฟ้าวส่วน เลี้ยวล่ะ โอ้ได้เสย <laughs> โอ้ได้เสยครับผม ได้เสยได้เสย
ตาฟางนะนี่ ของเปียกตาฟางเลย
อืมโอ้บักใหญ่เลยครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่าบักหอยยังบ่ขึ้นครับมันยังอยู่ในช่วงเอ่อ หัวเว้นเนาะ ดึกๆนี่
หอยบ่ทันขึ้น
ดึกๆนี่ขึ้นครับเพราะว่าเบิ่งแล้วบักหอยยังอยู่ ใต้น้ำนะครับธรรมดาเพิ่นสิขึ้นมาโอ้ปลาใหญ่ครับ
ถือเบ็ดบ่ เป็นว่าเขาเจ้าแบกใส่เบ็ด
หึ ไปลักยามเบ็ดเพิ่นบ่ครับพี่น้องเออนี่ดิ นี่
ใจเย็นใจเย็นกลับมา
เฮ้ย เอ้ยมาแล้ว มาแล้วครับผม
นี่ไงนี่
โอ้นะครับพี่น้องเห็นบ่อ่านั่น นี่ครับพี่น้อง ตักครับ เฟิบ โอ้โลละร้อยพุ่นเด้อครับนี่เด้อหมกหอยนี่เด้อ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ โอ้จักแต้มแล้วครับ
สั่งทั้งหน่วยมันนั่นสั่งทั้งปากมันนั่นโลละเศร้า
สามหกเจ็ด โอ้กระปอกเห็นแล้วเนาะ
แต่กาบมันนั่นเฉพาะแต่กาบมันหน่วยหนึ่งก็เป็นขีดเลย โลหนึ่งเศร้าบาทสิได้พอสามหน่วย
อืม
ไว้มันบ่เห็น แค่แต่บ่พาปี
แต่ปลาสลิดใหญ่มีหลายเลยอยู่นี่
นี่หน่วยหนึ่ง
อือฮึใช่ล่ะ
นี่นี่
โอ้นะพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง งานมาอีกแล้ว มาอีกแล้วแปดหน่วยแล้วครับ
อ่า
ได้เหือได้ครับบอกเลยว่าพายเรือนี่ ผมพายหลายเที่ยวแล้วเหือแตกเหือแตน อืม อ่าเก็บบัวไปด้วยครับ บัวเฮาครับ
ตำหุ่งมื้อ แกงสายบัว
รีสอร์ทอยู่ทางหลังนี่ก็โอ้ยสูบน้ำก็บ่เบิ่งโอ้นี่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 ดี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 อ้าวมาอีกแล้วพี่น้องครับหน่วยหนึ่งครับผมมาอีกแล้วครับอ่ะแซ่บแล้วครับมื้อนี้จังได๋ก็ส่ำนี้ก็เอาอีกจักห้าหกหน่วยครับพระเอกเข้ามาแล้วครับผม
โอ้ เฮ็ดหยังอีกเนาะบัดเนาะ
เหลืองหมดถือไฟแล้วจังเหลือง เดือนหนึ่งได้ครับไปไต่ว่าคั่นได้ฮอดบักหอยจูบเพิ่นซื้อมาครับคุณวันนี้เมนูผัดบักหอยจูบครับโดยจานก้าครับ
โอ้
จานก้าปลาเซ้
โอ ย
นะครับ
เอ้า
ต้องแท้น่าจะรวย
นี่ครับบักหอยเฮาทั้งหมดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยครับเลขงามอิหยังครับนี่
ควรไปไต่ดอก
อิหยังครับนี่
ไปขี่เรือเล่น
ต้องแท้น่าจะรวยสุดยอด
ทีมงานเอ้ยอิหยังนะครับอิหยังนั่นยื่นไปให้นั่นนะครับคาเสื้อช่วงนี้โควิดครับสิบแปดบวกเด้ออย่าเป็นอย่างๆเด้อครับเด้อกรุณาต่ำกว่าสิบแปดผู้ปกครองควรแนะนำ
มักแม่นบ่
นะครับ ขาดบ่ได้ดอกครับแนวนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิแกงนี่ซอยบ่าวคู่กานะครับแล้วก็สิต้มบักหอยเชอรี่เฮานะครับ
นกก็ได้นะครับนกก็ได้
ก้อยนะครับ
โอ้โห
โอ้นี่ครับอีกอันหนึ่งครับ
นก
เป็นไงครับ
สูพัดบอก
สิบแปดบวก
เจ้า
อ่าครับเมนูหยังครับผมมื้อนี้คุณนกนี่
ผัดนกครับผัดนก
ผัดนกทั้งสิผัดทั้งสิ
ลาบ
ลาบ
นกตัวใหญ่ใหญ่
เพีย
เนี่ย
เออนะครับมื้อนี้อาหารจักเมนูสามเมนูมื้อนี้
มาแล้วจาน
จานจิ้มวะ <laughs> ลาบนก
มาลาบนกแล้วจาน
ผัดหอยจูบก้อยหอยเชอรี่
อืม
เว้ยอุ้ยหม่องไว้ดอกทองมื้อนี้
เดี๋ยวพาจะกินแต่สิงโตหลาย
<laughs> เมนูก้อยหอยครับ อันนี้คือเราจะเฮ็ดจั่งใดครับอาจารย์ แกะออกก่อนบ่ครับ
แกะออก
อันนี้ทันได้ลวกเด้อครับเด้อ แกะสดครับ
กินหอยแรงดี
เนี่ย
หนีแรงถอย
แจ๋ว อันนี้คือเราสิแกะออกมาแล้วก็เราสิไปลวกเอานะครับ ถ้าเราต้มแบบสักหน่อยนี่มันหยาบบ่ครับเซียนกะ บ่กล้า
หยาบ
บ่กล้าว่ามันสิหยาบนะครับเราต้อง
แข้วบ่ดีคือเจ้านี่บ่ไหวแล้ว
แน่ คุณนายมันเด้ เดี๋ยวกูเฒ่ากูก็ว่ากูเฒ่าอยู่ดอก ขออภัยด้วยครับเด้อ อ่า
อืม
นะครับ นี่แกะออกมาแล้วครับ จักหน่อยเราสิกำลังต้มน้ำเดือดครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิไปลวกแล้วมาซอยกันครับ โอเคครับ พี่น้อง
무궁화 꽃이 피었습니다.
พี่น้อง งานเข้าครับผม
แหน่ แจ๋ว
ค่อยๆจับ ค่อยๆจับ โอ
โอ้้ยเอามาไว้อย่างนี
ยลุบละบาดนี้
้
โอ้โหว่าสิล่าง
ลุบแล้ววันนี้นี่พี่น้องบอก
ลุบแล้ว เห็นบ่
ถ้วยบักหอยความครับ <laughs> โอ้ย ตาย
แจ๋ว
แก้วเลย โอ้ยแซ่บละมื้อแลงนี่ แซ่บละพี่น้อง
บ่ต้องยำบ่ต้องยำ
ดีเดือดเดือดเปิด
เอ้ยบ่ตั้งหยังนี่ละท้าว
อ่าผู้หนึ่งฟักนก
ผู้หนึ่งฝากนกผู้หนึ่งก็หอยมาว่างมื้อนี้
พอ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 
โอ้ย ก็บ่ต้องชิงแล้ว เด้อนางเด้อแหล้ว
เอา เป็นแนวใดติดตามครับพี่น้อง หลังจากที่ล้างแล้วครับบักหอย นะครับคิดว่าสิบ่แง
บ่เหลือ
ตอนนี้นะครับซอยบักหอยก้อยไปที่เรียบร้อยครับ
บ่เหลือทั้งหัว
อ่าลวกพ่อ อ่าเขาเรียกว่าไงอะลวกพ่ออั่นพยาธิ ตายทั้งนอกนะครับ เพราะว่าบักหอยนี่เอาแต่หัวนะครับ พยาธิบ่ฝังลึกแน่นอนครับผม
ได้เลย มันนี่ให้แล้ว นี่คนนี้แล้ว
อันนี้ ผัดนกครับ
พันหอย
ตอนนี้พ่อครัวเราเริ่ม
ผัดบ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้
ผัดบ่แซ่บ
อ
ออกตัวไปก่อนแล้วครับผม พ่อครัวเฮ็ดหยังครับผม
บ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้
ผัดหยังครับนั่นน่ะ
อ ผัดบักบักหอย
ผัดบักหอยครับ อืม ยืนให้อยู่หน้าคือเก่า นะครับผัดบักหอยจานกานะครับ อันนี้พ่อครัวผู้ที่สองครับ เมนูที่สอง เดี๋ยวนี้ห้าทุ่มแล้วครับมันได้กินอยู่ครับ อันนี้คือเมนู หยังครับ ผัดนก แม่นบ่ครับ
มันแล้วมันแล้ว
เอาละครับ โอ้มื้อนี้ท้องแตกครับ ยาเร่งฮากก็มีครับว้าย แจ๋ว เรียบร้อยครับ อ่ะจานก็นะครับ ไปเลยครับผมพี่น้อง อันนี้คือ
เงินอย่างเดียวกัน
ผัดบักหอยนะครับ จานก้านะครับ อันนี้ลาบนกนะครับ
เอาอยู่บนหนูมาเอามาขดใส่กันอยู่อะ
อันนี้ อันนี้คือก้อยบักหอยครับ อันนี้ผัดนกครับผม
ฮะเอา
อ่าวันนี้อาจารย์โกศินทร์ครับ อ่า
สวัสดีครับ
อบตโกศินทร์นะครับวันนี้ อันนี้พอครับ
เพื่อนไป มื้อเช้าเขาว่าอยากไปแวะอยู่
เป็นไงครับ
แก้ว
เรื่อง
แก้ว
เฮาอยู่
เอ้
เอาแวะอยู่หม้องมันยังคือหาตัวไอ้โทรหาตัวได้บ่มื้อแลง
ย อ่า
อยากไปปลายยางมันตอนที่ว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่ากินข้าวครับทุกคนนะครับผมนานาครับ
คันแบบ
พ่อพี่น้อง
พอดีเบิ่งง่าย
นะครับ
ครับ
กินบ้านๆเฮาครับ พี่น้องมีซ้ำนี่แหละครับ ความสุขหลาย
ความสุขความสุขความสุข
ถ้ามีเขียวนำเกียงนำ
อย่าไปอย่าไปสั่นอยู่หม้อง
นะครับ
ความสุขบนน้องทำนี่ละ
ทางเรียนมันบ่หม้อง
จานหลิวบ่มา ความสุขบ้านเฮา บ่จำเป็นต้องเงินเดือนสามหมื่น
แมน
สองหมื่นก็พอแล้ว
แก้ว
<laughs> ไอ้ท่านอบตนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ นะครับบ่ได้ตกปลากับปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ พี่น้องทุกคนเด้อนะครับบ้านๆเฮาครับ พี่น้องนะฮะมีส่ำนี้ละนะครับ
ก็หาทุ่มจะกลัวแม่นี่
มื้อหน้าสิไป เฮ็ดหยังก็ใส่หนูยิงหนูนะครับ
อยู่ทางสวนยางเจ้า
อ่าอาจจะยิงปลาแหน่
บ่
คุณจูดบ่
มาแท้
นะครับ อ่าอาจจะบ่ได้
คุณจูดได้ของแรงเลยของเขาหมด
มีแต่ตกปลานะครับ
แถวบ่ได้แถวน้องข้างน้องน้ำมันยังบ่ลงหลาย
บ้านๆเฮานะครับเฮ็ดหยังที่มีความสุขเฮ็ดครับนะครับ อาชีพเสริมนะครับงานอดิเรกนะครับ
บ่ได้อันนี้
แยกแยะนะครับ
หรือน้ำมันยังหนีบ่
เนาะนะครับ
แถวบ่แล้วแถวข้างน้อง
ตกปลาก็คือตกปลาครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับผมครับผม
แล้วเดี๋ยวแกมาแล้ว
สวัสดีครับ
ตัวน้ำมันยังไหลอยู่บ่
<laughs>